มานอิบาดาตของเราความดีของเราอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนถ้าหากว่ามันเป็นการโกงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกาตไม่พาขึ้นตาชูตาชังตั้งแต่แรกแล้ว เลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกาตจิบอามานของเขาเหล่านี้เนี่ยขวางลบไปที่เจ้าของของมันนี่คือมีหะดีษชัดเจนเลยในมุตตะกอบหะดีษ มีผู้ชายคนหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามเขาในอยู่ดุนยานี่เขาทำอะไร เขาบอกเขานี่เป็นนักฮาฟิซอัลกุรอาน พอมาลาอิกาตเช็คเข้าไปเลยในเนื้อหากุรอานมาลาอิกาตบอกว่าที่เจ้าทำเนี่ยต้องการที่จะให้ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้น ให้เขาได้เรียกว่าเจ้านั้นเป็นฮาฟิซให้เขาได้เรียกเจ้าคือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านกาลามุลลอฮ์แต่เจ้าทำไปไม่ได้มีเจตนาที่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งให้มาลาอิกาตพาไปโยนลงนรก อัลลอฮุอักบัร